ครับ งานวันนี้นะครับ ก็เป็นยี่สกไซส์ หลายไซส์ครับไซส์แปดขีดโลโลกว่า วันนี้นะครับหมานพาลุยก็อยู่ที่บ่อดินสุขอาภารัฐนะครับ อยู่ คลองเจ็ดนะครับปทุมธานีนะครับ มาครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่ม ทำเหมือนเดิมครับ จะผสมเหยื่อให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเลยที่หลายคน สงสัยนะครับ แล้วก็อยากอยากรู้ว่าเราผสมยังไงนะครับ ใช้ตัวเบ็ดยังไง ใช้ตะกร้อยังไงนะครับ โอเคครับผมจะมาเริ่มตั้งแต่ผสมเหยื่อเลยนะครับ ใช้ สูตรปลารวมนะครับ นี่ทบพกมาสองตัวนะครับ ปลารวมกับปลานิลนะครับ แต่ว่า จะลองที่ปลารวมดูก่อน คือต้องเข้าใจอย่างแรกนะครับ แม้กระทั่งแม้กระทั่งเราเป็นคน คนขายเองอะครับ แต่ว่าแต่ละเหยื่อของในแต่ละหมายมันก็ต้องใช้ต่างกัน ปลามัน ชอบแตกต่างกันนะครับ แต่ละหมายปลาชอบเหยื่อไม่เหมือนกัน แต่วันนี้จะเริ่มที่ตัวปลารวมก่อนนะครับ ถ้าจะต้องมิกยังไงเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีนะครับ นี่ครับวิธีการใส่น้ำนะครับ ใส่แล้วกวนนะครับ ให้ความชื้นมันเข้าทั่วๆนะครับ ผมจะยังไม่บีบนะครับ ไม่ให้เหยื่อเป็นก้อนก่อน จะมาบีบต่อเมื่อว่าจะเช็ค เช็คว่าเหยื่อมันจับตัวกันดีไหม ประมาณนี้ครับ นี่ถือว่าพอใช้ได้แล้วครับ เหยื่อเห็นไหมครับ ยังเป็นผงอยู่ แต่พอเราจับ ตึ๊บ เป็นก้อนนะครับ แต่เวลามันลงในน้ำมันก็จะแตกตัวง่าย เราไม่ได้นวดว่าเป็นก้อนๆแข็งๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองเท่านี้ก่อน แห้งๆหน่อย หมายแรกๆนะครับ อาจจะตีไม่นาน จะตีเรียกปลาก่อน นี่ครับวันนี้ตัวเบ็ดที่ใช้นะครับ ผมใช้เบ็ด เบ็ดชินุ ชินุเบอร์สองนะครับ เบอร์ค่อนข้างเล็กหน่อยครับตะกั่วตะเออแล้วก็เม็ดโฟมเม็ดเล็ก แล้วก็วันนี้ใช้ตะกั่วเล็กเพราะว่าคาดว่าจะตีไม่ไกลครับเพราะว่าคิดว่าไกลน้ำมันจะลึก น้ำมันจะลึกมากน้ำมันจะลึกมากคราวนี้ปลาที่มันจะลงไปกินที่พื้นก็ก็จะน้อยครับมันก็จะไม่ค่อยมี <coughs> พอน้ำลึกมากปลาก็จะไม่ค่อยลงที่พื้นนะครับส่วนใหญ่แล้วบ่อกว้างๆปลามันมักจะกินที่ ที่จุดที่น้ำตื้นนะครับ น้ำไม่ได้ลึกมาก อันนี้ วันนี้ผมจะทำสองแบบเหมือนเดิมนะครับว่าจะใช้ขนมจะใช้เม็ดโฟมล้วน กับขนมปังนะครับ เราลงลงไว้สามคันนะครับวันนี้ สามคันจะลงเม็ดโฟมล้วน กับขนมปังนี่นะครับ วิธีเกี่ยวขนมปัง ชิ้นเล็กๆครับผมใช้ชิ้นเล็กๆเพราะเบ็ดก็ใช้เบอร์เล็ก จิ้มเข้าไปครับ จิ้มแค่นี้นะครับแล้วผมก็บีบตูด จึ๊บ ไม่ได้ม้วนไม่ได้อะไรนะครับเห็นไหมครับแค่นี้เลย อยู่เลย พอมันไม่เป็นไตแข็งๆครับพอปลามันเข้ามาดูดปุ๊บ เจอตัวเบ็ดเลยนะครับดูดติดเลย ไม่ต้องกลัวนะครับว่าบีบไม่ติดถ้าเราถ้าเรา บางคนบอกว่าปั้นไม่ติดเลยปั้นไม่ติดแต่จริงๆแล้วถ้าเราใส่ใส่น้ำให้ความชื้นมันเข้าทั่วนะครับ ยังไงก็ติดครับยังไง ยังไงปั้นเหยื่อก็ติด นะครับถ้าถ้าเราใส่ความชื้นให้มันทั่วนะครับอย่าไปขยำนะครับ ขยำแล้วมันจะแข็งเป็นไตปลาไม่เข้านะครับ ตกปลามันใช้ทั้งสองอย่างนะครับเหยื่อด้วยแล้วก็วิธีการด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเหยื่อดีอย่างเดียวแล้วก็จะจบนะครับ โอเคครับ นี่ครับหน้าตาเหยื่อ ที่ผมแปะขนมปังไว้ข้างๆเพราะว่าเวลาตีมันจะได้ไม่แกว่งนะครับ มันอาจจะมาพันสายได้ โอเคครับไม้แรกครับไปแล้วครับ ครับจริงๆเอามาสี่คันนะครับ แต่ว่า ผมหยิบปลายคันเบสมาผิด <laughs> คันเบสคันเบสปลายอีกคันหนึ่ง มันคนละคนละขนาดกัน หยิบมาผิดมันใส่กันไม่ได้ครับ วันนี้ก็เลยจะใช้เนี่ยแหละครับ เดทไอ้ด้วนนะครับ ครึ่งท่อนนะครับ โอเคครับ
เอาแล้วนะครับ คันคันหมาเราคันด้วน ได้ไหม คันด้วนของเรานะครับ โอ้ยหลุดไปแล้ว โอ้ย อืมเสียดายครับคันด้วนเรา เอาเอาแล้วครับ
ผู้หญิงผู้หญิง
ตลาดก็เยอะ เย้ มานะครับ เมื่อกี้ก็กินนะครับแต่หลุดเลยนะครับ ยังตอดอยู่เรื่อยๆนะครับ
มาแล้วครับ ตัวแรกนะครับ ตกไซแวนนะครับ สังเกตทุ่นผมนะครับ ลืมเอาที่เสียบทุ่นมาผมใช้ทุ่นตกกุ้ง <laughs> วันนี้คันก็ลืมหยิบปลายคันมาผิด หยิบปลายคันผิดด้วย อุปกรณ์หยิบมาไม่ครบด้วย ครบเลยครับ หวังว่าครับ อุปสรรคเยอะไป
เอาเลยนะครับ ตกเลยนะครับ
เอ้า
เกือบหล่นนะครับ
เดี๋ยวตกน้ำนะครับ มันต้องรีบงัดเพราะว่าสาหร่ายมันเยอะครับสาหร่ายตรงหน้าขึ้นเนี่ย
วันนี้ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
นะครับตัวที่สองนะครับ
มัน วันนี้ถ้าจะโอเคนะครับ โหยแล้วนะครับ
โอ้โห มันหลุดตรงนี้อีกแล้ว
<laughs> ทุลักทุเลทุกตัวครับ สาหร่ายมันเยอะมาก
มาอีกตัวแล้วนะครับ
ยอดครับ สุดยอด
หลุดจนได้
อืม หลุดเยอะนะครับ นี่แล้วนะครับ ผมว่าตัวนี้ จะไม่หลุดอีกนะครับ นินเหรอ ยี่สก ยังจะเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่เลยครับ อืม
ไม่โฟมล้วน
เอา <laughs> ดูครับอุปสรรคของเรา <laughs> ไม่พร้อมเลยสักอย่างครับ
ตัวนี้กินเม็ดโฟมล้วนนะครับนี่ไม่ได้ใส่ขนมปัง
อืม
ขั้นนี้ทำทุกที่เพราะว่า เราไม่รู้อะเพราะเราไม่ได้ขาประจำนะครับที่นี่ <laughs> ถึง
มันจะเป็นครั้งที่สองครับ
ครับนี่จะครั้งที่สองครั้งแรกอยู่ตรงนู้นครับได้สวายใหญ่สองตัวนะครับ ก็ตกแล้วก็ปล่อยตกแล้วก็ปล่อย
เอาครับ หลุดอีกแล้ว
โอเคครับ ใช้ดีอยู่ครับตัวนี้
อืม โอเคนะครับ น่าจะ
ตัวนี้ ปลาไซส์เริ่มดีขึ้นนะประมาณโล ได้ยินเหรอ
อืม เอาละครับ
ครับ
อีสกเหมือนเดิมนะครับ
ช่องมันแคบช่องนี้ โอ้หลุดพอดี
อืม สุดยอดนะครับ
หางกระจุย โอเคครับ มาอีกตัวแล้วครับ นี่ครับเจอยี่สกแว้นๆเพลินๆนะวันนี้ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ที่บ่อสุขอาภารัตน์นะครับคลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ วันนี้เราใช้เหยื่อหมานสูตรปลารวมนะครับ วันนี้ผมผสมไปสามถุงนะครับ จริงๆผสมรอบแรกไปสองถุง แล้วก็ผสมเพิ่มอีกถุงหนึ่ง แต่ว่ามันหมดเวลาซะก่อนนะครับนี่ครับเหยื่อที่เหลือเหลือเต็มเลย เหลือประมาณถุงหนึ่งครับหรือว่าวันนี้จริงๆเราใช้เหยื่อแค่สองถุงนะครับ กับคันเบ็ดสามคันครึ่งครับ <laughs> เป็นสามคันครึ่งเพราะว่ามีคันหนึ่งมันด้วนนะครับพกมาแค่ครึ่งท่อน โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวว่าสักพักเดี๋ยวจะทำถ่ายคลิปปล่อยปลาด้วยงั้นเดี๋ยวเรารีบดูปลาเลยกันผมกลัวปลามันจะช้ำนะครับ แต่จริงๆเราขังไว้ดีนะครับกระชังเรายาวปลาไม่น่าช้ำเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูผลงานกันก่อนครับนี่ครับเนื่องจากหมายนะครับ เห็นหมายไหมครับ เห็นสลายไหมครับสลายจะอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับ ข้างหน้า วันนี้ปลาหลุดไปหลายตัวมากนะครับ หลุดไปหลายตัวมาก เพราะว่าพอว่าเราลากเข้ามาปุ๊บปลามันจะมุดสลาย มุดสลายพองัดปุ๊บหลุดงัดปุ๊บหลุดครับนี่ครับนี่ครับผลงานวันนี้นะครับ
อืมดู
ก็เป็นยี่สกไซส์หลายไซส์ครับไซส์แปดขีดโลโลกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับนะครับเดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนเดี๋ยวปลาช้ำ
ครับเดี๋ยวเราจะปล่อยปลาที่เทสได้วันนี้นะครับ เรามาดูกันนับแต้มมันนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ
โอเคครับ แล้ววันนี้ก็หยุดหลุดเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ก็พอได้สนุกครับ มีช่วงนั่งหลับบ้างบางจังหวะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยปลากันครับ ซึ่งซึ่งเป็นปกตินะครับ เราทำอย่างนี้มาว่าง่ายๆ ไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปีครับ ว่าปลาในช่วงไหนที่เราไม่ได้เอาไปทำอะไรนะครับ เราก็จะปล่อยกลับคืนบ่อนะครับ ช่วงไหนที่เราจะเอากลับไปกินบ้าง เราก็จะเอากลับแค่พอดีกินนะครับ อันไหนที่เราไม่ได้เอาไปทำประโยชน์อะไร เราก็จะปล่อยกลับคืนบ่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองลองไล่ๆนับดูกันว่าตอนนี้เราเราได้กี่ตัวนะครับ
แต่ปลาก็แข็งแรงนะครับ
รับประกันนะครับ เราทำอย่างนี้มานานครับ ถ้าปลาอาการไม่ดีเราก็ไม่ปล่อยครับ อีกตัวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอดูอาการปลาหน่อย นี่นะครับ
สวัสดีครับนานาทุกท่าน
นี่นะครับ สบายครับ จิ๋วตัวที่หนึ่ง
ครับตัวที่หนึ่งนะครับ
ที่สองนะครับ เห็นไหมครับ ดูอาการปลา ปกตินะครับ อ๋อ ตัวที่สามครับ ผมขอปล่อยแบบเร็วๆเลยแล้วกัน ขอเช็คอาการก่อนนะครับ ปลาว่ายเองได้ก็ปล่อยครับ สาม สี่ครับ เห็นนะครับ แข็งแรงนะครับ ห้า ตัวนี้แข็งแรงแน่นอน สี่ปีเลย
แล้วก็ตอนนี้มาปล่อยปลานะครับที่ที่เราได้มาทำการทดสอบเหยื่อนะครับ
หก โอ้ย แข็งแรงนะครับ แข็งแรงมาก
มาดูนะครับว่าได้กี่ตัวนะครับ ยังไม่ได้นับเลยนะครับ
เจ็ด
เจ็ดนะครับ
นี่นะครับ ปลาแข็งแรงนะครับ กันดราม่านะครับ แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามตัวครับ <laughs> พอนับไว้เลยเดี๋ยวผมจะได้เททีเดียวนะครับ
ครับสิบสามตัวนะครับวันนี้
ก็ดูปลายังอาการดีอยู่
ครับ ก็หลุดเยอะอีกเยอะเลยครับ
เดี๋ยว อ่าโหให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ที่นอนหงายนะ เดี๋ยวจะหากันว่าว่าปลาไม่แข็งแรงแล้วผมจะปล่อยนะครับ เดี๋ยวออกมาดูอาการกัน นี่นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ปลาว่ายนะครับ ปลาแข็งแรงนะครับ
ครับเดี๋ยวขอปล่อยรวดเดียวเลยนะครับ
สี่ตัวนี้เห็นในกระชังแข็งแรงนะครับ แข็งแรงมาก อ่า ดูนะครับว่าเขาไปเองได้ไหม อืม เหลือๆครับ โอเคครับ ทั้งหมดก็สิบสามตัวนะครับ อีกสามตัวถือว่าปล่อยไปโหวันนี้ปล่อยเยอะนะครับ ปล่อยไปหลายตัว หลายตัวมากเพราะว่าเวลาเอาปลาขึ้นมันจะติดสาหร่ายครับปลามันจะมุด ข้างหน้าเป็นสาหร่ายทั้งหมดเลยนะครับ ปลามันจะมุดสาหร่ายแล้วก็ทำให้เบ็ดหลุดนะครับ โอเคครับไปเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม
ครับ สวัสดีครับ